ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคริสตัลพาเลซพบแมนยูเฮ้อเรียนตามตรงคุณผู้ชม ผมขอพูดคลิปนี้ด้วยความสงสารและเห็นใจ การแพ้พาเลซ 4-0 นั้นเป็นอะไรที่ยากจะรับได้ แต่เมื่อเราลองมองไปที่รายละเอียดตัวผู้เล่นเนี่ย ถ้าคุณเป็นเทนฮากคุณจะทำยังไงวะ เซนเตอร์ไม่มีสักคนน่ะคาเซมิโร่ก็แก่ชรา ส่วนจอห์นนี่อีเวนก็แก่พอจะเป็นโค้ชทีมเยาวชนได้แล้วอ่ะ ตัดมาตรงกลางบรูโน่เจ็บข้อมือ แกเจ็บได้ยังไงทั้งที่แกมีเมียที่สวยขนาดนั้นน่ะปะทำตัวเป็น FC หนัง AV ไปได้ ส่วนคนที่ลงมาแทนก็คือเบอร์ 7 อย่างเมสันเมาส์ ซึ่งคุณผู้ชมก็รู้ดีว่าเขาคนนี้คือ PR เขาเจ็บจนแทบจะไม่ได้เตะบอลด้วยซ้ำอ่ะ คุณเป็นเทนฮากคุณจะทำยังไง จะให้ใช้เด็กลงเหรอเขาก็ส่งลงแล้วแต่มันก็ไม่ work คุณก็เห็นอยู่ จะให้ลงไปอุดเอาผลสกอร์ คุณก็หาว่าเขาเล่นไม่สมศักดิ์ศรีแมนยู โอกาสมาถึงแล้วครับ ถือว่าชวนคุยกันดีกว่า เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นเทนฮากในสถานการณ์เนี่ยอ่ะโชว์กึ๋นของพวกคุณสิ ผมก็อยากจะฟังเหมือนกันว่าคุณจะแก้สถานการณ์นี้ยังไง อยากรู้ครับ